นี่คือเรื่องราวของตัวละครที่มีค่าความแม่นยำในการโจมตี สูงเป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลยก็ว่าได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับผมวันนี้ผมมาในหัวข้อนะครับชื่อคลิปว่ากาบิ Dex 99 ครับ หลายๆคนอาจจะงงว่า Dex คืออะไรนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Ragnarok จะรู้ดีว่าค่า Dex นะครับ DEX อันนี้นะมันคือค่าความแบบแม่นยำอะไรพวกนี้เนาะในการโจมตี ซึ่งวันนี้ผมคัดตัวละครกาบิมานะครับว่าเขาเป็นตัวละครหนึ่งที่มีความแม่นยำในการโจมตีสูงมากๆนะครับวันนี้ผมคัดมา 7 เหตุการณ์ที่ว่ากาบิเขาแสดงศักยภาพให้เราเห็นว่าเขามีความแม่นยำมากขนาดไหนนะครับซึ่งความแม่นยำในการโจมตีของกาบิที่ผมคัดมา 7 เหตุการณ์เนี้ยมันเป็นตัวการันตีได้อย่างดีเลยว่าความแม่นของคุณเธอเนี่ยมันไม่ได้มาจากโชคช่วยนะครับซึ่งอย่างซาชาอย่างเงี้ยก็มีการสันนิษฐานนะครับว่ากาบิเนี่ยเขาจงใจยิงให้โดนซาชาเลยอะไรประมาณนี้มันก็จะมีอีกหลายเหตุการณ์ที่ว่ากาบิเขาแบบจะยิงใครจะโจมตีอะไรใส่ใครนี่คือแบบแม่นมากๆเป็นเครื่องการันตีได้จริงๆว่าคุณเธอแบบอัพ Dex มาเต็มแบบ 99 เลยนะซึ่งก่อนจะเข้าสู่ 7 เหตุการณ์นี้นะครับผมจะบอกว่า 7 เหตุการณ์นี้อยู่ในอนิเมะ Final Season ที่ฉายไปแล้วนะครับจะมีเหตุการณ์สุดท้ายที่อาจจะลามไปสปอยของมังงะซึ่งจะออกมาเป็น Final Season Part 3อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่า 6 เหตุการณ์แรกในคลิปนี้ไม่ต้องห่วงครับผมอยู่ในขอบเขตของอนิเมะนะครับก็สามารถรับชมกันได้อย่างสบายใจเลยสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนื้อเรื่องของมังงะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า 7 เหตุการณ์นั้นจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับเริ่มจากเหตุการณ์แรกเลยคือตอนเปิด Final Season นะครับตอนเปิด Final Season เนี่ยจะเป็นช่วงที่มาเลมีการทำสงครามอยู่กับป้อมสวาลานะครับซึ่งตอนนั้นมันมีอาวุธอันนึงที่น่ากลัวมากเลยก็คือจะเป็นปืนใหญ่ยิงไททันนะครับซึ่งปืนใหญ่ยิงต่อต้านไททันอันเนี้ยมันสามารถที่จะฆ่าผู้ถือครองพลังไททันได้อย่างง่ายดายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บัญชาการมากัตเขาเลยมีการอธิบายให้ว่าอย่าเพิ่งทำอะไรผีผามเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสูญเสียไททันมีสติปัญญาไปตอนเนี้ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับมาเลเพราะว่าตอนนี้เราก็เหลือกำลังพลของไททันเนี่ยไม่เยอะแล้วนะครับก็เลยต้องให้มีการเสียสละของพวกทหารเอลเดียที่ต้องไปขัดกำลังของศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้รางที่มีการขนปืนใหญ่มาเนี่ยมันเกิดความเสียหายจะได้แบบส่งไททันกรามไททันเกวียนอย่างเงี้ยเข้าไปโจมตีได้นะครับซึ่งตอนนั้นกาบิเขามีการเสนอตัวเองว่าเขาอาจจะทำตัวเหมือนกับเป็นเชลยนะครับเขามีแผนว่าจะแกล้งนะครับเข้าไปประชิดตรงรางแล้วก็โยนระเบิดไปใส่ตรงรางรถไฟนั้นแล้วก็ทำให้แนวปืนใหญ่ของศัตรูเนี่ยเสียหายนะครับตอนนั้นผู้บัญชาการมากัตก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับเพราะเป็นเสี่ยงแต่ว่ากาบิเองเนี่ยมั่นใจในแผนนี้นะครับแล้วก็สามารถทำแผนนี้ได้สำเร็จนะครับโดยที่ว่าคุณเธอเนี่ยเอาระเบิดผูกติดเอาไว้นะครับกับตัวแต่ว่าศัตรูจะไม่เห็นว่ากาบิมีระเบิดครับแล้วกาบิก็ขว้างระเบิดไปที่แนวรางรถไฟซึ่งอันเนี้ยผมจะบอกว่าแม่นจริงนะครับผมทุกคนลองไปดูได้เลยใน Final Season ตอนแรกคือแบบลงล็อกเป๊ะนะครับบึ้มและแนวของรางปืนใหญ่คือแบบเสียหายเลยนะครับแล้วกาบิก็อาศัยจังหวะนั้นหนีมาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นการแสดงความแม่นของกาบินะครับอันนี้ยังไม่ได้ยิงปืนนะแค่แบบปาระเบิดนะครับแต่ว่า ปาเข้าลงล็อกรางรถไฟได้เนี่ยผมว่าก็แม่นพอแล้วนะครับแล้วก็ต่อมาเลยก็คือจะเป็นเหตุการณ์ที่2นะครับซึ่งเหตุการณ์ที่2ก็คือว่าหลังจากที่พวกเอเรนมาบุกเขตลิเบริโอแล้วกำลังจะถอยทัพกลับใช่ไหมตอนนั้นก็คือพวกทหารของชาวเอลเดียของชาวเกาะสวรรค์เนี่ยก็ถอยทัพกลับขึ้นไปบนเรือบินกันหมดแล้วจะมีทหารนายหนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่าคุณโลบอฟซึ่งคุณโลบอฟเนี่ยเขาก็คอยสังเกตการณ์เนาะไม่ให้แบบศัตรูแบบมาโจมตีเรือบินได้แล้วแจนก็ล่วงหน้าไปก่อนก็ฝากคุณโลบอฟดูด้วยนะครับคุณโลบอฟก็มีการดูไปดูมาแล้วกาบิเนี่ยมันโผล่มาครับผมพอมันโผล่มาตรงเนี้ยคุณโลบอฟก็กำลังจะยิงแต่ว่าเห็นว่าเป็นเด็กนะครับก็เลยไม่กล้ายิงแต่นั่นไม่ใช่สำหรับกาบิครับผมกาบิเนี่ยเขายิงโดยไม่ลังเลเลยก็คือเอาปืนยาวที่ตัวเองถืออยู่นะครับยิงใส่หัวคุณโลบอฟเลยซึ่งคุณโลบอฟแม่งลอยอยู่กลางอากาศแล้วกาบิสามารถยิงได้แม่นยำขนาดเนี้ย ผมมองว่าอันเนี้ยก็เป็นเหตุการณ์ DEX99 ของกาบิแล้วนะครับแล้วต่อเนื่องกันมาเลยครับคือกาบิเนี่ยเขาก็ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติของคุณโลบอฟในการที่จะขึ้นไปบนเรือบินนะครับซึ่งจังหวะที่ขึ้นไปเนี่ยซาชาก็รู้ตัวแล้วเหมือนกับได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยกาบิก็กลิ้งเข้ามาที่เรือบินตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงเข้าไปที่หน้าอกของซาชานะครับซึ่งซาชาโดนดอกนี้เข้าไปก็ไม่รอดถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยทีเดียวนะซึ่งตัวเนี้ยมันก็อย่างที่บอกครับผมซาชาเขาเคยปรากฏตัวต่อหน้ากาบิครั้งหนึ่งแล้วก็ฆ่าพวกแบบว่าทหารยามเฝ้าประตูอะไรพวกนี้หมดเลยนะครับแล้วกาบิเนี่ยก็เหมือนกับจำหน้าของซาชาได้แล้วตรงเนี้ยที่กาบิขึ้นมาบนเรือบินนะครับเหมือนกับเขาตั้งใจเล็งยิงใส่ซาชาโดยตรงครับผมก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ยิงได้แม่นมากๆเลยนะผ่านไป3เหตุการณ์แล้วนะครับกับความแม่นของกาบิเนาะต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ที่4ครับก็คือว่าพอหลังจากตรงนี้เสร็จปุ๊บกาบิก็ถูกจับกุมตัวไว้แล้วก็ถูกไปขังอยู่ที่เกาะสวรรค์นะครับแล้วก็มีผู้คุมเนี่ยคอยเฝ้าอยู่ตอนนั้นถูกขังในคุกอยู่กับฟาลโก้ใช่ไหมแล้วกาบิก็รางวัลนาตาลาดเลยครับผมคือเล่นละครว่าตัวเองแบบเจ็บปวดไม่ไหวแล้วผู้คุมที่สงสารเนี่ยก็วิ่งเข้ามาดูนะครับว่าเฮ้ยแม่หนูเป็นอะไรหรือเปล่านะครับแล้วตรงนี้เนี่ยกาบิเขามีการเอาผ้าเนี่ยใส่หินเอาไว้อยู่ใช่ไหมแล้วก็เอาไอหินตรงนี้นะครับฟาดใส่คอของผู้คุมแบบตรงเป๊ะเลยนะครับซึ่งระยะการเหวี่ยงอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันก็ต้องแม่นยำพอสมควรเนาะไม่งั้นหินมันอาจจะเลยหัวของผู้คุมไปแล้วก็ผู้คุมอาจจะไม่สลบในทันทีแล้วเดี๋ยวกาบิจะลำบากที่หลังได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมก็มองว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่กาบิเขาก็มีความแม่นในการเหวี่ยงหินที่หุ้มอยู่กับผ้าใส่ผู้คุมด้วยนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นความโหดเหี้ยมของกาบิเลยคือแบบเขาเอาหินเนี่ยทุบหัวผู้คุมต่อนะครับผู้คุมก็เละเลยนะตรงนั้นแล้วกาบิกับฟาโก้ก็หนีรอดออกมาได้ต่อไปจะเป็นเหตุการณ์ที่5ครับผมเหตุการณ์ที่5ความแม่นของกาบิคือฉากเด็ดของ Final Season เลยคือฉากลากหัวคมๆครับผมคนที่โดนคือเอเรนครับสถานการณ์ตอนนั้นก็คือว่าเอเลนกำลังจะพุ่งเข้าไปแตะตัวกับซีกใช่ไหมแล้วเอเลนก็สละร่างไททันมาในขณะที่ไททันเกราะของไลเนอร์เนี่ยกำลังจับกุมตัวร่างไททันของเอเลนอยู่นะครับเอเลนก็หลุดออกมาแล้วก็วิ่งเข้าไปจะหาซีกนะครับในจังหวะที่วิ่งเข้าไปหาซีกปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับจะรู้สึกตัวนะครับว่ากาบิเนี่ยเขามีการตั้งปืนเล็งเอาไว้อยู่นะครับซึ่งนี่คือปืนสังหารไททันโดยที่ว่ากาบิยิงปุ๊บหัวเอเลนก็ปลิวเลยครับผม ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันแม่นขนาดนั้นไหมมันก็คงไม่แม่นขนาดนั้นนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยกาบิควรที่จะยิงสมองของเอเลนให้เละโละเลยครับผมเพราะถ้าเกิดว่าทำอย่างนั้นได้เนี่ยหัวเอเลนก็จะไม่ปลิวไปโดนมือของซีกใช่ไหมแล้วพิภพคำรามก็จะไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าพลาดไปนิดเดียวนะครับแต่ว่าก็ถือว่าแม่นเหมือนกันนะเพราะปืนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีกระสุนหนักใช่ไหมเอาไว้สังหารไททันไงแล้วมันยิงโดนแบบหัวเอเลนหลุดเลยอย่างเงี้ยผมมองว่าก็ถือว่ามีความแม่นพอประมาณแล้วนะครับแล้วพอพิภพคำรามทำงานเสร็จปุ๊บกาบิก็เหมือนกับว่าต้องไปตามตัวฟาลโก้กลับมาใช่ไหมฟาลโก้ที่กินคุณกาเลียสเข้าไปแล้วก็กลับมาเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยกาบิก็ไม่รู้ว่าฟาลโก้หายไปไหนใช่ไหมก็มีการออกตามหาโดยที่ระหว่างนั้นก็ไปเจอกับครอบครัวของซาชาแล้วก็มีคายะที่กำลังจะถูกไททันเล่นงานนะครับแล้วกาบิเนี่ยก็ยิงปืนสกัดใส่ไททันตัวนั้นล้มลงตึ้งนะครับซึ่งไททันตัวนั้นก็คือจะเป็นคุณนายนะครับที่เป็นทหารสารวัตรเนาะพอกาบิยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันก็แม่นพอสมควรนะแต่ว่าที่จริงถ้าแม่นพอเนี่ยควรจะปลิดชีพไททันตัวนั้นได้ในคราวเดียวนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมกาบิมีซ้ำรอบ2ก็คือสังหารไททันตัวนั้นในระยะประชิดกระโดดเอาปืนยัดปากแล้วก็ไททันตัวนั้นก็สิ้นชีวิตลงนั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมจะเป็นเหตุการณ์ที่7ของคลิปนี้แล้วนะครับซึ่งอันนี้ขอนิดนึงนะครับจะมีการสปอยที่มันเลยเนื้อหาของอนิเมะช่วงนี้ไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมรู้สึกว่าโอเคอิ่มกับไอ้6เหตุการณ์ที่เล่าไปแล้วเมื่อกี้แล้วเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ได้เลยนะแต่ว่าถ้าต้องการรู้แล้วก็มีสปอยนิดนึงในของเหตุการณ์ที่7นี้นะครับท่านผู้ชมก็ดูต่อได้นะครับก็คือว่าเป็นช่วงเหตุการณ์ที่กลุ่มต่อต้านปะทะกับกลุ่มเยเกอร์ที่ท่าเรือนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่ดุเดือดมากนะครับพวกทหารที่อยู่ฝั่งเยเกอร์เงี้ยต้องการให้เกาะสวรรค์อยู่รอดต่อไปก็มีการต่อสู้กับกลุ่มของมิคาสะคอนนี่แจนอะไรพวกนี้ซึ่งพวกนี้ต้องการหยุดเอเรนนะครับแต่ฟล็อกเนี่ยไม่ต้องการให้พวกนี้มาหยุดเอเรนเพราะฉะนั้นเนี่ยฟล็อกก็เลยมีเป้าหมายที่จะทำลายเรือนะครับเพื่อไม่ให้ไอ้พวกกลุ่มต่อต้านเนี่ยมันนั่งเรือไปได้หรือกระทั่งว่าถ้าทำลายเครื่องบินได้ก็จะยิ่งดีแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเจาะใต้ท้องเรือได้เป็นอันดับแรกนะครับก็เลยจะใช้หอกสายฟ้ายิงไปที่ท้องเรือแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการยิงครั้งนี้ถูกกาบิยิงสกัดเอาไว้ครับผมซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าการยิงครั้งนี้ก็ขาดความแม่นไปนิดนึงนะครับควรจะยิงหัวให้ไอ้ฟล็อกมันตายคาที่เลยแต่ว่าฟล็อกเนี่ยเหมือนโดนยิงประมาณช่วงไหล่ช่วงลำตัวอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ตายนะครับผมฟล็อกตกน้ำไปตรงเนี้ยฟล็อกไม่ตายแต่ว่าฟล็อกเนี่ยเกาะติดตัวเรือไปนะครับก็คือตามไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะซึ่งตรงนี้ก็น่าเสียดายอีกแล้วนะครับว่าถ้ากาบิเนี่ยสามารถยิงที่หัวของฟล็อกให้ฟล็อกตายคาที่ได้อย่างเงี้ยมันก็คงจะทำให้ฟล็อกเนี่ยไม่สามารถตามขึ้นมาเล่นงานพวกกลุ่มต่อต้านได้ที่หลังแล้วครับซึ่งที่จริงแล้วฟล็อกก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะตอนที่โผล่ขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยคือยิงถังน้ำมันของเครื่องบินที่จะบินตามเอเรนไปก็เท่านั้นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายฟล็อกก็โดนมิคาสะปลิดชีพลงในที่สุดนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับความแม่นยำของกาบิที่เราได้เห็นกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วหลังจากนี้ก็จะมีอีกประมาณสัก 2-3 เหตุการณ์เนาะที่กาบิเขาได้แสดงความแม่นให้เห็นแต่ว่าเอาให้ทุกคนเห็นภาพกันง่ายๆก็คือเป็นเหตุการณ์ 7 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Final Season ที่ทำเป็นอนิเมะแล้วนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดจะคอมเมนต์สปอยในมังงะที่มันเกินจากของอนิเมะ Final Season เงี้ยก็อาจจะมีการใส่คำเตือนสปอยไว้นิดนึงก็ได้ละกันเนาะสำหรับในวันนี้ผมก็มีมาแชร์เกี่ยวกับความแม่นยำของน้องกาบิให้ฟังกันเพียงเท่านี้นะครับเรียกว่าอัตราความแม่นยำของน้องกาบิเนี่ยแทบจะแบบ 90% up เลยนะก็อย่างที่บอกแหละครับมีพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะแบบยิงฟ็อกไม่ตายอย่างเงี้ยยิงเอเรนแค่หัวขาดแต่ว่าปิดชีพไม่ได้ 100% อะไรประมาณนั้นไปเนาะแต่แค่นี้ผมก็มองว่ากาบิก็ทำได้ดีแล้วนะสมกับเป็นตัวท็อปของนักรบฝึกหัดของมาเลเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้นะครับผมหรือชอบเหตุการณ์ใดที่กาบิเขาแบบลากหัวคมๆยิงแบบแม่นๆอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ